อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทานสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อ่า
โยมแม่นั่งสมาธิแป๊บนึง
อ่า
ต่อจากนี้เนาะเราโยมแม่ทำสมาธินะ
อ่า
ก็ให้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเลย เรานั่งอย่างสบายๆวันนี้เราก็จะได้เติมบุญให้ครบ ในทุกๆส่วนเลย ทั้งการรักษาศีล แล้วก็การเจริญสมาธิภาวนา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต แล้วโยมแม่ได้นั่งสมาธิทุกวันไหม
อ่า ได้ตี 5มานั่ง <laughs> ตีห้านอนนอนตื่นแล้ว
โอม โอเมื่อคืนพระนอนดึกมากเลย
แล้วก็มานั่ง อ๋อพระทำอะไรอ่ะ
อากาศ อากาศมันร้อนแล้วพระหลับหลับตื่นตื่นอ่ะเหงื่อเต็ม